สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทัวร์ห้องสมุดกันนะคะ
ค่ะห้องสมุดของเรานะคะ จะมีทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ ด้านหน้าจะเป็นเซ็นทรัลนารีค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ จะเป็นจุดรีเล็กไว้สำหรับรับประทานอาหารค่ะ
ค่ะ การเข้าห้องสมุดนะคะ มีด้วยกัน สอง วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือสแกน คิว อาร์ code นะคะ และวิธีที่ สอง ก็คือเข้าในเว็บ เอส อาร์ ยู สามร้อยหกสิบ ค่ะ
นี่นะคะจะเป็นบาร์โค้ดจาก เอฟ เอส อาร์ ยู สามร้อยหกสิบ นะคะสำหรับการเข้าห้องสมุดค่ะ
นี่นะคะสำหรับ คิว อาร์ code ในการเข้าห้องสมุดค่ะ
เมื่อเราได้บาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ code มาแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปสแกนตรงทางเข้าด้านหน้าแบบนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอเป็นโซน เอ หนึ่ง อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ เป็นโซนข่าวสารนะคะ และหนังสือต่างประเทศ แล้วจะมีพื้นที่สำหรับอ่านหนังสือเยอะเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะพาไปดูชั้นสองค่ะ ก็คือโซน เอ สองค่ะ มาดูกันนะคะว่าชั้นนี้มีอะไรบ้าง และนี่ก็คือวิวรอบๆของชั้นสองนะคะ จะเป็นปีกซ้ายและก็ปีกขวาทางด้านนู้นนะคะ ค่ะชั้นสองนะคะจะมีเป็นห้องสมุดพยาบาลค่ะ มีหนังสือพยาบาลเยอะแยะ ใครต้องการค้นคว้าหาความรู้ในนี้มีหมดเลยค่ะ ค่ะออกจากห้องพยาบาลนะคะ ตรงข้ามจะเป็นห้องนวนิยายและห้องอาเซียนค่ะ
ต่อไปชั้นสามนะคะ เราจะเจอห้อง theater ค่ะสำหรับไว้ดูหนังค่ะถัดจากโรงหนังนะคะ เราจะเจอห้องมัลติมีเดียค่ะ อยู่ทางโซน เอ สาม นะคะ แอร์จะเย็นมากๆเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ พวกเราก็จะพาเดินไปดูชั้นสามรอบๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าห้องสมุดของพวกเรานะคะ ก็จะมีลิฟต์ด้วยค่ะทันสมัยมากๆเลยค่ะ
ค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องสำหรับการอ่านหนังสือนะคะ มีความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ ด้านในนะคะ จะแบ่งเป็นห้องเล็กๆหลายๆห้องนะคะสำหรับทำงานกลุ่มหรืองานเดียวนะคะ ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง
ค่ะเดินลงมาจะเป็นชั้นสองของโซน B นะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับโซน A ค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะมีเป็นหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายของนิติศาสตร์นะคะ มีหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายเยอะแยะเลยค่ะ จัดเรียงไว้อย่างสวยงาม มีสเปซในการอ่านหนังสือ แล้วก็มีห้องสำหรับใครต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ เราก็จะลงไปจุดบริการยืมคืนหนังสือค่ะ เราสามารถเอาหนังสือมายืมคืนได้บริเวณนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ค่ะ นี่จะเป็นโซนวารสารไหมนะคะ สามารถนำมาอ่านได้ค่ะ โซนนี้นะคะก็จะมีหนังสือบริเวณในอ่านหนังสือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สามารถเข้ามาอ่านหนังสือพักผ่อนได้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือบริเวณทั่วๆไปของบริเวณของโซน บี หนึ่ง นี้นะคะ จะมีห้องต่างๆนะคะ ให้เราได้ใช้บริการอยู่ชั้นล่างนี้ค่ะ สามารถเข้าไปเดินดูเดินชมได้นะคะ
ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการสแกน คิว อาร์ code เพื่อออกจากห้องสมุดนะคะ เมื่อออกมาแล้วนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นการเป็นตู้คืนหนังสืออัตโนมัตินะคะ
จบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ